ทำเส้น
ผมจะเป็นเรื่อง
วันนี้มากินบะหมี่
บะหมี่ใช่ไหมคะ
ใช่บะหมี่ชื่อร้านอะไรนะพี่ตรงนี้
ตรงนี้นะ
ก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหมูคิวรถสตึกเนี่ยที่เขาจะไปสตึกกัน
ผมเรียกแต่ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอก
นะ
ขายมากี่ปีแล้วนะครับ
ขายมากี่ปีแล้วนะคะ
20 ปีแล้วนะ
20 ปีใช้เตาถ่านเหมือนเดิม
ค่ะ
เราทำเหมือนเดิมจ้า
ขอเส้นบะหมี่สุกๆเลยเด้อ
จ้าจ้า
อร่อยเหมือนเดิมครับมาวันนี้นานมากที่ไม่ได้มากิน คิดถึงครับเลยมา
ใช่ยังว่าเอ๊ะไม่เห็นหน้านะ
วันนี้กินบะหมี่น้ำอยากกิน
จ้า คะ มีแต่บะหมี่ค่ะ บะหมี่ถุงนึงเนาะ เอาถั่วงอกไหมคะเอาเนาะ
อืม
ไม่ได้มากินนานคิดถึงกัน ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณคิวรถสตึก ผมชอบเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านนอก แต่อร่อยครับ แล้วก็เส้นบะหมี่เส้นสุกๆหน่อยนึง
เอาน้ำใส่เครื่อง
ใส่เครื่องครับใส่ เครื่อง
ลมเย็นมาแล้ว
ใส่เครื่องเคียง ผมไม่เอาหัวใจเด้อ
ค่ะค่ะ
ผมเอาตับ
ตับหมู
ไม่เอาหัวใจอย่างเดียว
ค่ะ
ไหนนะอยู่กับพามาอร่อยเหมือนเดิมครับอยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูเจ้านี้มานานไปโรงพยาบาลเสร็จก็กลับแวะมากินหน่อยครับ
อ๋อ ไปศูนย์แพทย์ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เป็นคนไม่มีหัวใจเลยไม่ชอบทานหัวใจ เดี๋ยวครับเดี๋ยววันนี้เรามานั่งกินแล้วเราคุยว่าอร่อยขนาดไหนแล้วจะเล่าให้ฟังครับ
เออ
โอเคครับตอนนี้
ค่ะ
เติมน้ำแล้ว
จ้ะ
เรียบร้อย วางให้ผมก่อนเลยวางให้ผมก่อนเลยเดี๋ยวโอเค
เออ ค่ะ
เอาถ่ายตอนนี้แหละ
ถ่าย
ถ่ายลงเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บอีกใช่ไม่จะถ่ายตอนผมกินอีก
ถ่ายแล้วเนี่ย
ตรงนี้ตรง
ตรงนี้เหรอตรงนี้